จริงหรือไม่ที่ว่าแพ็คเกจจิงและแบรนด์ของสินค้ามีผลต่อรสชาติอาหาร มีใครเคยได้ยินชุดความเชื่อที่ว่าข้าวมันไก่ที่อยู่ในห่อมักจะอร่อยกว่าข้าวมันไก่ที่อยู่ในกล่อง หรืออีกความเชื่อที่ว่าน้ำเปล่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมีรสชาติที่ไม่เหมือนกัน ต่อให้ข้างในเนี่ยมันจะเป็นน้ำเปล่าเหมือนเหมือนกันก็ตาม แล้วทุกคนเคยสงสัยไหมว่าชุดความเชื่อเหล่านี้ที่ว่าอาหารเพียงแค่เปลี่ยนบรรจุภัณฑ์หรือว่าเปลี่ยนแบรนด์ของสินค้าไปเนี่ยรสชาติมันจะสามารถแตกต่างกันได้จริงๆไหม วันนี้นะครับลงทุนแมนเล่าให้ฟัง Weekend มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังกันโดยกรณีศึกษาแรกที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือเรื่องที่เคยเกิดขึ้นกับโคคาโคล่าแบรนด์น้ำดื่มอัดลมสีดำอันดับหนึ่งของโลกครับ โดยครั้งหนึ่ง Coke มีแคมเปญการกุศลเพื่อปกป้องหมีขั้วโลก ตอนนั้นเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งของตัวเองจากกระป๋องสีแดงเป็นกระป๋องสีขาว แล้วก็มีการสกรีนลายน้องหมีลงไปบนกระป๋องด้วย ซึ่งหลังจากเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจจิ้งแบบนี้ก็มีหลายคนเข้ามา complain บ่นว่ารสชาติของ Coke ที่อยู่ในกระป๋องเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม ทั้งๆที่จริงๆแล้ว Coke ไม่ได้มีการเปลี่ยนสูตรรสชาติแต่อย่างใดเลยครับ จนในท้ายที่สุด Coke เนี่ยก็ต้องจำยอมต่อเสียง complain ของลูกค้า แล้วก็สุดท้ายก็คือเปลี่ยนกระป๋องกลับมาเป็นสีแดง เหลือไว้เพียงแต่การสกรีนลายน้องหมีขั้วโลกบนกระป๋องเท่านั้น ซึ่งเคสของ Coke เรื่องนี้ก็ได้ไปเข้าตาของนักจิตวิทยาเชิงทดลองท่านหนึ่งของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด ซึ่งเขามีชื่อว่าคุณ Charles Spence เข้านะครับ เขาเนี่ยชื่อว่านี่แหละเป็นกรณีศึกษาที่ดีเลย ของการที่จะบ่งบอกได้ว่าบรรจุภัณฑ์มีผลต่อรสชาติอาหารที่อยู่ข้างในจริงๆ พอเขาเชื่อในสมมติฐานแบบนี้คุณชาวจึงทำการทดลองกับกลุ่มตัวอย่างขึ้น โดยเขานะครับนำป๊อปคอร์นรสเค็มเนี่ยไปใส่ไว้ในถ้วยสีต่างๆ และแน่นอนเขาไม่ได้บอกกลุ่มตัวอย่างไว้เลยว่าป๊อปคอร์นทั้งหมดที่เขาใส่ไปเนี่ยเป็นรสชาติเดียวกัน ผลปรากฏว่าผู้เข้ารับการทดลองส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าป๊อปคอร์นที่อยู่ในถ้วยสีแดงมันมีรสชาติที่อร่อยกว่าป๊อปคอร์นที่อยู่ในถ้วยสีอื่นๆครับ ซึ่งจากการทดลองของคุณชาวนี้เองก็พอจะบอกได้ว่าเรื่องของบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันมีผลต่อรสชาติอาหารที่อยู่ข้างในบรรจุภัณฑ์นั้นจริงๆ ต่อให้อาหารเนี่ยมันจะเป็นชนิดเดียวกันก็ตาม ทีนี้ถ้าเรานำสมมติฐานนี้มาใช้กับเรื่องของแบรนด์บ้างจะเป็นอย่างไร คำถามที่สำคัญก็คือแล้วแบรนด์ของสินค้าเนี่ยมันส่งผลต่อรสชาติอาหารที่อยู่ข้างในได้จริงๆไหมมาดูกันที่ตัวอย่างของโคคาโคล่าอีกเคสหนึ่งครับ อันนี้เนี่ยเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อนักเขียนชื่อดังท่านหนึ่งที่มีชื่อว่า Malcom Gradwell เขาเกิดสงสัยขึ้นมาว่าถ้าเราตัดเรื่องแบรนด์ออกไป Coke หรือ Pepsi เนี่ยจะถูกใจคนหรือว่าคนจะชอบแบรนด์ไหนมากกว่ากัน เขาจึงได้ทำการทดลองที่มีชื่อว่า Central Location Test ขึ้น ซึ่งเป็นการวิจัยเชิงการตลาดแบบหนึ่งที่ให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างแม่นยำ โดยการทดลองนี้จะให้ผู้เข้ารับการทดลองเนี่ยเข้ามาชิมน้ำอัดลมทั้งสองยี่ห้อนี้ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าแก้วไหนเนี่ยเป็น Coke หรือว่าแก้วไหนเนี่ยเป็น Pepsi ผลปรากฏว่ามากกว่า เจ็ดส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เข้ารับการทดลอง บอกว่า Pepsi เนี่ยอร่อยกว่า Coke ซึ่งนี่ถือว่าเป็นผลการทดลองที่น่าตกใจพอสมควรเลย เพราะว่าอย่างที่เราน่าจะรู้กันดีว่า Coke เนี่ยเป็นแบรนด์น้ำอัดลมอันดับหนึ่งของโลก โดย Coke มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนน้ำอัดลมอย่าง Pepsi เนี่ยมีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่เพียงแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ดังนั้นผลการทดลองของคุณมัลคอมเนี่ยเลยไม่ค่อยสอดคล้องกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่ กลายเป็นว่าคนดันชอบ Pepsi มากกว่า Coke ซะอย่างนั้น มากไปกว่านั้นในภายหลังเนี่ยยังมีคนนำเอาการทดลองของคุณมัลคอมมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่ครับ เขาให้คนที่เข้ารับการทดลองเนี่ยรู้ตั้งแต่ต้นเลยว่าตัวเองกำลังจะได้ชิมน้ำอัดลมของยี่ห้อไหน ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือคนส่วนใหญ่กลับกลายเป็นว่าชอบ Coke มากกว่า Pepsi ในจำนวน สามต่อหนึ่ง เลยทีเดียว โดยการทดลองในครั้งนี้เนี่ยเขามีการติดตั้งเครื่องสแกนสมอง เอ็ม อาร์ ไอ ให้กับผู้เข้ารับการทดสอบขณะตอบคำถามด้วย ซึ่งทำให้ได้ทราบว่ามันเกิดความผิดปกติในสมองของคนเราขึ้นในสมองส่วนที่มีชื่อว่า
Medial prefrontal cortex.
ซึ่งนี่สามารถตีความได้ว่าบางทีพอเราเห็นสีโลโก้หรือว่าแบรนด์แล้วมันจะสื่ออารมณ์ไปที่สมองของเราได้มากกว่า จนบางทีเราก็สามารถตัดสินใจไปได้เลยทันที จนมองข้ามเรื่องของคุณภาพสินค้าไปเลย ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็น่าจะพอได้คำตอบของคำถามโลกแตกที่ว่าทำไมบางคนถึงชอบข้าวมันไก่ที่อยู่ในห่อมากกว่าข้าวมันไก่ที่อยู่ในกล่อง แล้วเขาก็บอกว่าข้าวมันไก่ที่อยู่ในห่อเนี่ยมันอร่อยมากกว่าจริงๆ เพราะบางทีก่อนที่ลิ้นของเราจะได้ลิ้มลองรสชาติของอาหาร สมองของเราก็ดันสั่งการไปก่อนแล้วว่าอะไรอร่อย หรือว่าอะไรไม่อร่อยนั่นเองครับ